เหตุการณ์เข้มข้น ชายคนเดียวกระทำการลักทรัพย์สร้อยทอง สิบสอง เส้นน้ำหนักรวม ยี่สิบสี่ บาท จากร้านทองในเมืองสมุทรปราการแต่เกิดเหตุไม่ธรรมดา ผู้ก่อเหตุเป็นแรงงานกัมพูชา ซึ่งใช้ปืนและระเบิดปิงปองเปิดทางแต่เกิดความผิดพลาดทำให้ระเบิดระเบิดใส่ตัวเอง และทำให้ทองหล่นทั้งหมดหายไป วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชายคนเดียวสวมหมวกคลุมศีรษะแต่ไม่ปิดบังใบหน้ากระทำการบุกเข้าห้างสรรพสินค้าในย่านบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับการถือปืนยิงเปิดทางเข้าชั้นหนึ่ง และรีบวิ่งไปยังร้านทองทันทีพนักงานของห้างตกใจ และรีบวิ่งตามหลังขณะที่พนักงานร้านทองและลูกค้าตกใจอย่างมาก ผู้ก่อเหตุกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ร้านทองและกวาดเอาสร้อยคอทองคำออกจากถาดเก็บของในเวลาอันสั้นก่อนจะวิ่งหลบหนีออกจากห้างระหว่างทางเขายังโยนระเบิดปิงปองลูกหนึ่งลงพื้นเพื่อถ่ายทอดความสนใจแต่เกิดความผิดพลาดทำให้ระเบิดระเบิดในมือขวาของเขาเองทำให้เลือดไหลหยดตามทางจากนั้นเขาขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางถนนใกล้เคียง กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุคาดเข็มขัดเอวพร้อมระเบิดปิงปองหลายลูกและใช้ไฟแช็กจุดเพื่อโยนลงพื้นแต่พลาดทำให้มือขวาของเขาไม่เกรียมตำรวจรีบตรวจสอบพื้นที่พบคราบเลือดติดที่ตู้กระจกหน้าร้านทองซึ่งแตกกระจายสร้อยทองกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นจึงปิดกั้นพื้นที่และเรียกหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานมาสำรวจลายนิ้วมือแกะรอย ตำรวจเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุคนเดียวชิงทองไป สิบสอง เส้นแต่ละเส้นน้ำหนัก สอง บาท พบว่าเขาใช้รถจักรยานยนต์สีขาวแดงทะเบียนสมุทรปราการในการหลบหนีจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วพื้นที่พบว่ารถจอดทิ้งไว้ที่ร้านคาแคร์ในซอยไทยประกันมีคราบเลือดติดที่มือจับคันเร่ง จากการตรวจสอบภาพ ซี ซี ที วี พบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถมาจอดที่ร้านคาแคร์ก่อนเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วขับรถตู้ของร้านหลบหนีต่อไปจอดทิ้งที่ย่านบางปลาก่อนเรียกแท็กซี่หนีไปสำโรงเหนือตำรวจตรวจสอบและพบชื่อผู้ก่อเหตุว่าเป็นนายอาวอยงอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวกัมพูชาเขาเป็นลูกจ้างร้านคาแคร์ดังกล่าวหลักฐานที่พบในห้องพักของเขาประกอบด้วยไฟแช็กระเบิดปิงปองอีกสามลูกและเข็มขัดคาดเอวพร้อมกับการโพสต์ภาพมีดและข้อความข่มขู่บน เฟซบุ๊ก เจ้าของร้านคาแคร์กล่าวว่านายอาวอทำงานกับร้านนี้มานานแล้วไม่เคยมีปัญหาใดๆแต่วันนี้เขาหายตัวไปหลังทำงานได้เพียงครึ่งวันเจ้าของร้านคาแคร์รู้สึกตกใจและไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงกระทำเหตุการณ์เช่นนี้ เจ้าหน้าที่ร้านทองตรวจนับและพบว่าสร้อยคอทองคำทั้ง สิบสอง เส้นยังครบถ้วน เนื่องจากผู้ก่อเหตุทำให้ทองหล่นทั่วไประหว่างการหลบหนีตำรวจกำลังปูพรมไล่ล่าตัวนายอาวอทั่วพื้นที่สมุทรปราการและใกล้เคียง เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ที่น่าสนใจคือทำไมผู้ก่อเหตุจึงกระทำเหตุการณ์เช่นนี้มีอะไรบังคับให้เขาต้องกระทำเหตุการณ์นี้ความเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้กันเถอะ